สิบหก คำทำนายพระพุทธเจ้ากว่า สองพันห้าร้อย ปีที่เกิดขึ้นจริง พุทธทำนายในที่นี้จะกล่าวถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายพระสุบินหรือความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลจำนวน สิบหก ข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่า เหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ศาสนาได้เสื่อมลง ซึ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน เนื้อความดังกล่าวปรากฏในอรรถกถาพระไตรปิฎก มหาสุบินชาดก เอกนิบาตชาดก ขุททกนิกาย วันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ครองกรุงสาวัตถี ได้เสด็จเข้าสู่นิทารมในราตรีกาล ครั้นล่วงปัจฉิมยามใกล้รุ่ง ได้ทอดพระเนตรเห็นพระสุบินนิมิตอันใหญ่หลวงถึง สิบหก ประการ อันเป็นพระสุบินที่แปลกประหลาด จึงทรงตกพระทัยตื่นบรรทม และครั้นรุ่งเช้าก็ได้ให้พวกพราหมณ์ปุโรหิตประจำราชสำนักทำนาย พวกพราหมณ์ปุโรหิตก็พากันทำนายว่าเป็นพระสุบินที่ร้าย และว่าพระองค์จะต้องประสบภัยอันตรายสามประการ ไม่เสียราชทรัพย์ ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หรือไม่ก็ต้องสวรรคตอย่างใดอย่างหนึ่ง และแนะให้พระองค์ทำพิธีบูชายัญสัตว์ เพื่อสะเดาะเคราะห์ เมื่อพระนางมัลลิกาพระมเหสีทราบเรื่องเข้า จึงทูลให้ไปขอคำแนะนำจากพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่า เหตุร้ายนั้นจะมีแน่นอน เพียงแต่ไม่ใช่เกิดแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล หรือแว่นแคว้นของพระองค์ แต่เหตุร้ายเหล่านี้จะเกิดแก่สัตว์โลกทั่วๆไป และแก่พระศาสนาของพระพุทธองค์ในภายภาคหน้า เมื่อล่วงเลยพุทธกาลไปแล้ว สองพันห้าร้อย ปี เมื่อศาสนาเสื่อมลง เมื่อศาสนาเสื่อมลง กล่าวกันว่า อายุพระพุทธศาสนาของพระสมณะโคดม ยืนยาวเพียง ห้าพัน ปี หลังจากนั้นต้องรอยุคของพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเสด็จมาโปรดสัตว์ ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล และคำทำนายของพระพุทธเจ้าทั้ง สิบหก ประการ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ทรงฝันว่ามีโคตัวผู้สีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัว ต่างคิดจะชนกัน ก็พากันวิ่งมาสู่ท้องพระลานหลวงจากสี่ทิศ ฝูงชนต่างรอดู โคทั้งสี่ก็ส่งเสียงคำรามลั่น แต่แล้วต่างก็ถอยออกไปไม่ชนกัน พระพุทธเจ้าได้ทำนายไว้ว่า ในอนาคตในชั่วศาสนาของพระองค์ เมื่อโลกหมุนไปถึงจุดที่เสื่อมลง มนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ฝนฟ้าจักแล้ง ทุพพิกภัยจะเกิดขึ้น คล้ายเมฆตั้งเขาจะมีฝน มีเสียงคำรามกระหึ่ม แต่แล้วก็ไม่ตก กลับเลยหายไป เหมือนโคตั้งท่าจะชนกัน แต่ไม่ชนกันฉะนั้น สอง ทรงฝันว่าต้นไม้เล็กๆและกอไผ่ที่โตเพียงคืบบ้างศอกบ้างก็ออกดอกออกผลแล้ว พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปเมื่อโลกเสื่อมมนุษย์แม้จะมีอายุยาวมีวัยยังไม่สมบูรณ์ก็จะมีราคะกล้าและสมสู่กันตั้งแต่อายุน้อยและจะมีลูกตั้งแต่เด็กๆเหมือนต้นไม้เล็กๆแต่ก็มีผลแล้ว สาม ทรงฝันว่าทรงเห็นแม่โคตัวใหญ่ๆพากันดื่มนมของฝูงลูกโคที่เพิ่งเกิด พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปในอนาคตการเคารพนบนอบผู้ใหญ่เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเสื่อมถอยคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่เมื่อหมดที่พึ่งหาเลี้ยงตนไม่ได้ก็ต้องง้อต้องประจบเด็กๆดังที่แม่โคที่ต้องกินนมของลูกโคฉะนั้นในยุคสมัยนั้นพ่อแม่ก็ต้องเอาอกเอาใจลูกยิ่งนักต้องประจบประแจงประเหลาะลูกอยู่เสมอถ้าพูดต่อลูกดีๆลูกก็จะแบ่งปันเงินทองให้ได้ใช้บ้างถ้าพ่อแม่พูดไม่ดีก็จะไม่ได้รับส่วนแบ่งอะไรจากลูกเหตุการณ์นี้จะเกิดในภายภาคหน้าโน้น สี่ ทรงฝันว่าผู้คนไม่ใช้วัวตัวใหญ่ที่สมบูรณ์แข็งแรงเทียมแอกลากเกวียนกลับไปใช้วัวรุ่นที่ยังปราศจากกำลังมาลากเมื่อมันลากเกวียนให้แล่นไม่ได้มันก็สลัดแอกนั้นเสีย พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าในภายหน้าเมื่อผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรมแทนที่จะยกย่องและมอบหมายหน้าที่ให้กับผู้มีสติปัญญาความรู้กลับไปมอบยศศักดิ์ให้กับคนหนุ่มที่อ่อนหัดด้อยประสบการณ์ทำให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดีกิจการต่างๆก็ไม่สำเร็จก็เหมือนใช้โครุ่นมาเทียมแอกเกวียนก็เล่นไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ข้อที่ห้าทรงฝันว่าเห็นม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้างฝูงชนก็เอาหญ้าไปป้อนที่ปากทั้งสองข้างมันก็กินทั้งสองข้าง พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าในอนาคตเมื่อผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจไม่ดำรงอยู่ในธรรมตั้งคนพาลหรือคนไม่มีศีลไว้ในตำแหน่งอันมีผลต่อผู้อื่นคนเหล่านั้นก็จะไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษแต่จะตัดสินคดีต่างๆตามใจชอบโดยเอาสินบนจากทั้งสองฝ่ายเป็นประมาณดังม้าที่กินหญ้าทั้งสองปาก หก ทรงฝันว่าฝูงชนเอาถาดทองราคาแพงไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่งพร้อมเชื้อเชิญให้หมาจิ้งจอกตัวนั้นถ่ายปัสสาวะใส่ถาดทองนั้นพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปคนดีมีสกุลทั้งหลายจะสิ้นอำนาจวาสนาคนตระกูลต่ำหรือคนพาลจะได้เป็นใหญ่เป็นโตและคนมีตระกูลก็จะต้องยกลูกสาวให้แก่ผู้ไร้ตระกูลเหล่านั้นเหมือนเอาถาดทองไปให้หมาปัสสาวะรด เจ็ด ทรงฝันว่ามีชายคนหนึ่งนั่งฟันเชือกแล้วหย่อนไปในที่ใกล้เท้าแม่หมาจิ้งจอกโซตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ตั่งที่บุรุษนั้นนั่งอยู่แล้วก็กัดกินเชือกนั้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าในกาลข้างหน้าผู้หญิงจะเลาะแหละโลเลลุ่มหลงในสุราเอาแต่แต่งตัวเที่ยวเตร่ประพฤติทุศีลแล้วก็จะเอาทรัพย์ที่สามีหามาได้ด้วยความลำบากไปใช้หรือให้ชายชู้เหมือนนางหมาโซที่นอนใต้ตังคอยกัดกินเชือกที่เขาฟันแล้วหย่อนลงไว้ใกล้เท้า แปด ทรงฝันว่ามีตุ่มน้ำเต็มเปี่ยมตุ่มหนึ่งวางอยู่ตรงประตูวังแวดล้อมด้วยตุ่มว่างๆเป็นอันมากแต่คนก็ยังไปตักน้ำใส่ตุ่มที่เต็มอยู่จนล้นแล้วล้นอีกโดยไม่เหลียวแลจะตักใส่ตุ่มที่ว่างๆนั่นเลย พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าในอนาคตเมื่อศาสนาเสื่อมคนเป็นใหญ่หรือมีอำนาจจะเบียดเบียนหรือเอาเปรียบผู้ด้อยกว่าคนที่รวยอยู่แล้วก็จะมีคนจนหารายได้ไปส่งเสริมให้รวยยิ่งขึ้นดังฝูงชนที่ต้องตักน้ำใส่ตุ่มใหญ่ที่เต็มอยู่แล้วจนล้นส่วนตุ่มน้ำที่ว่างอยู่กลับไม่ไปใส่น้ำ เก้า ทรงฝันเห็นสระแห่งหนึ่งมีบัวนานาชนิดขึ้นอยู่เต็มและมีท่าขึ้นลงโดยรอบสัตว์ต่างๆก็พากันดื่มน้ำในสระแต่แทนที่น้ำบริเวณที่สัตว์เหยียบย่ำจะขุ่นกลับใสสะอาดส่วนน้ำที่อยู่ลึกกลางสระที่สัตว์ไม่ได้ไปดื่มหรือเหยียบย่ำแทนที่จะใสกลับขุ่นข้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าต่อไปเมื่อคนมีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรมขาดเมตตาคอยใช้อำนาจรีดนาทาเร้นหรือกินสินบนชาวบ้านชาวเมืองก็จะหนีไปอยู่ตามชายแดนหรือที่อื่นๆทำให้ที่นั้นๆทำให้ที่นั้นๆมีคนพากันไปอยู่มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเหมือนน้ำรอบๆสระที่ใส ส่วนเมืองหลวงกลับว่างเปล่าเหมือนกลางสระที่ขุ่นมัว สิบ ทรงฝันว่าเห็นข้าวที่คนหุงในหม้อใบเดียวกันสุกไม่เท่ากันโดยแบ่งออกเป็นสามส่วนคือข้าวแฉะข้าวดิบและข้าวสุกดี พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าในอนาคตเมื่อคนทั้งหลายไม่อยู่ในศีลในธรรมกันมากขึ้นก็จะทำให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลหรือตกไม่ทั่วถึงทำให้การเพาะปลูกบางแห่งได้ผลบางแห่งก็ไม่ได้ผลเช่นเดียวกันกับข้าวที่สุกบ้างดิบบ้างและแฉะบ้าง สิบเอ็ด ทรงฝันว่ามีคนนำแก่นจันทร์ที่มีราคาแพงไปแลกกับเปลียงเน่าเปลียงมีสามความหมายคือนมสัมผัสน้ำแล้วเจียวให้แตกมัน สอง น้ำมันจากไขข้อวัว และสาม เถาวัลย์เปรียงแต่ในที่นี้น่าจะหมายถึงเถาวัลย์เปรียงเทียบกับแก่นจันทร์ที่เป็นไม้เหมือนกันมากกว่าสองความหมายแรก พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าการภายหน้าพระภิกษุที่เห็นแก่ได้ทั้งหลายแทนที่จะนำธรรมะที่พระพุทธองค์สอนไปสอนสั่งให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์และความโลภกลับใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหากินหาปัจจัยบริจาคเข้าตัวเองเหมือนเอาแก่นจันทร์หรือธรรมะคำสอนที่ดีไปแลกเอาเถาวัลย์เน่าหรือลาภอามิสที่ได้รับมาซึ่งไม่จีรังและไม่ช่วยให้พ้นทุกข์จริงๆได้ สิบสอง ทรงฝันเห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้ พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปคำพูดของคนที่ไม่ควรจะได้รับความเชื่อถือ กลับจะได้รับความเชื่อถือ โดยเปรียบถ้อยคำของคนที่ไม่น่าเชื่อถือ ว่ามีน้ำหนักเบา เหมือนกับผลน้ำเต้า ซึ่งปกติจะลอยน้ำ แต่เมื่อคนเชื่อว่าคำพูดเหล่านั้นมีน้ำหนักหรือหนักแน่น จึงเปรียบคำพูดนั้นว่ามีน้ำหนักราวกับน้ำเต้าที่จมน้ำได้ สิบสาม ทรงฝันว่าศิลาแท่งทึบขนาดเรือนลอยน้ำได้เหมือนเรือ พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าถ้อยคำของคนที่ควรได้รับการเชื่อถือซึ่งหนักแน่นมีน้ำหนักเปรียบประดุจดังแท่งศิลากลับไม่ได้รับความเชื่อถือหรือกลายเป็นถ้อยคำที่ไม่มีน้ำหนักเหมือนเรือที่ลอยได้ข้อนี้ตรงกันข้ามกับข้อที่แล้วก็คือคนหันไปเชื่อคำพูดของคนที่ไม่ควรเชื่อถือเหมือนสิ่งที่ควรลอยกลับจมสิ่งที่ควรจมกลับลอย สิบสี่ ทรงฝันว่าทรงเห็นฝูงเขียดตัวเล็กๆวิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่และกัดเนื้องูเห่าขาดเหมือนกัดก้านบัวแล้วกลืนกินเข้าไป พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าเมื่อมนุษย์ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกิเลสราคะสามีจะตกอยู่ในอำนาจของเมียเด็กและจะถูกดุด่าว่ากล่าวเช่นเดียวกับคนรับใช้เหมือนกันกับเขียดตัวเล็กๆแต่กลับกินงูได้ สิบห้า ทรงฝันว่าฝูงพญาหงส์ทองที่มีขนเป็นทองถูกแวดล้อมด้วยกา พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าในอนาคตผู้มีตระกูลต้องไปเที่ยวประจบและสวามิภักดิ์ต่อผู้ที่ไม่มีตระกูลเหมือนหงส์ทองแวดล้อมด้วยกา และสิบหกทรงฝันว่าฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลืองและกัดกินทำให้เสืออื่นๆสะดุ้งกลัวจนต้องหนีไปแอบซ่อนตัวจากฝูงแกะพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปภายหน้าคนชั่วหรือคนที่ไม่ดีจะเรืองอำนาจและใช้อำนาจไม่เป็นธรรมทำให้คนดีถูกทำร้ายหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมต้องหลบหนีซ่อนตัวจากภัยร้ายเหล่านี้เหมือนเสือซ่อนตัวจากแกะ เมื่อพิจารณาความฝันจะเห็นว่าหลายข้อในความฝันเป็นสิ่งที่ผิดไปจากธรรมชาติเช่นแม่โคกินนมลูกโคม้าสองปากเขียดกินงูและแกะกินเสือเป็นต้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมีในอันไปสู่พุทธธรรมนายทั้งสิ้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลกษัตริย์ในสมัยพุทธกาลทำไมฝันได้ไกลไปถึงอนาคตอันไม่เกี่ยวข้องกับพระองค์ได้ถึงเพียงนี้ผู้เขียนเชื่อว่าคงเป็นเพราะเทวดาดลใจให้พระองค์ฝันแปลกประหลาดเพื่อพระบรมศาสดาจะได้ฝากพุทธธรรมนายเป็นคำพยากรณ์อมตะเอาไว้เป็นเครื่องเตือนสติให้มนุษย์โลกได้ตระหนักและระมัดระวังภัยพิบัตินานับประการที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า